กรณีที่ร้อยโทรุ่งเฉลิมพันสวัสดิ์อายุ สามสิบสี่ ปี ตำแหน่งหัวหน้าหมวดดุริยางค์มณฑลฐานบกที่ สองหนึ่งศูนย์ หรือว่ามทบสองหนึ่งศูนย์ ค่ายพระยอดเมืองขวาง ถูกยิงเสียชีวิตภายในค่ายพระยอดเมืองขวาง อำเภอเมืองนครพนมเมื่อค่ำวานนี้ ล่าสุดพลตรีสามารถจินตสมิทผู้บัญชาการมณฑลฐานบกที่ สองหนึ่งศูนย์ ก็ได้เปิดเผยกับผู้สื่อข่าว โดยให้ข้อมูลเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะ แต่ว่าไม่อนุญาตให้บันทึกภาพใดๆภายในค่ายอย่างเด็ดขาด พลตรีสามารถเปิดเผยว่าเบื้องต้นสันนิษฐานว่าผู้ก่อเหตุอาจจะไม่ใช่คนนอก แต่น่าจะเป็นคนในหน่วย เพราะว่ารู้ความเคลื่อนไหวของผู้เสียชีวิตตลอดเวลา ขณะเดียวกันเชื่อว่าน่าจะมีผู้ก่อเหตุมากกว่าหนึ่งคนค่ะ คือแบ่งเป็นคนดูต้นทางและคนยิง ซึ่งผู้ก่อเหตุรู้ทางหนีที่ไล่ในค่ายเป็นอย่างดี และรู้ว่าด้านหลังค่ายมีการสร้างรั้วใหม่จึงน่าจะเชื่อได้ว่าใช้ช่องทางนั้นหลบหนี สำหรับอาวุธที่ใช้ก่อเหตุสันนิษฐานว่าเป็นปืนลูกโม่ เพราะว่าไม่พบปลอกกระสุนตกอยู่ในที่เกิดเหตุ ซึ่งในช่วงบ่ายเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานตำรวจภูธรนครพนม ก็จะเข้าไปตรวจสอบที่เกิดเหตุอีกครั้งหนึ่งค่ะ